สวัสดีทุกผู้ทุกคน
เจ๊งอะเนาะ
อยู่ต่อพระ อยู่ต่อบรรยายข้างในหรือบรรยาย
บรรยายพระ
บรรยายข้างในความใจกันเลย
ลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่ 3 ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ฌาปนกิจ งานฌาปนกิจศพของพ่อทองคำ ทองคำ ใจศรี บ้านตะเคียน บ้านตะเคียนบางอิง ซึ่งได้มา ลูกได้เอามารักษาอยู่บ้านโคกกว้าง อยู่บ้านโคกกว้าง ได้เสียชีวิตอยู่บ้านโคกกว้าง มื้อนี้ก็ได้สิมาไปฌาปนกิจนะ เมรุป่าช้าเนาะ เมรุป่าช้าบ้านโคกกว้าง ซึ่งเป็นประเพณี เป็นประเพณีของชาวอีสานใต้นะ หรือว่าประเพณีของชาวอีสานเฮาทุกหมู่ทุกเหล่าล่ะ บ่ว่าแต่ลาวเขมรก็จะเป็นเฮ็ดคือกัน ก็เป็นประเพณีมาคือกันทั้งหมด สิต่างกันก็ต่างกันเล็กๆ น้อยๆ ต่างกันบ่หลาย คนจะมันก็เคย บ้านเต็มตุ๊กอยู่นะ ประเพณีกำลังทอดผ้ากัน ทอดผ้าบังสุกุล ได้นิมนต์พระทอดผ้าบังสุกุล
ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญตัวแทนแขกผู้มีเกียรติในการทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่ 4 ซึ่งเป็นชุดสุดท้าย แล้วก็ขอเรียนเชิญนายอำนวยโชค บานชื่น ผู้ใหญ่บ้าน บ้านคล้อโคกกว้าง ท่านที่สองก็ขอเรียนเชิญนายสมเด็จ บุญขาว ญาติจากบ้านนิคม เขต 7 ท่านที่สามก็ขอเรียนเชิญนางตุ้ย ดวงอินทร์ สมาชิกสภาเทศบาลเขต 2 และท่านที่สี่ก็ขอเรียนเชิญนายวิชัย เมืองไทย รองนายกเทศมนตรีตำบลศรีซาด แล้วก็ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ
ซึ่งบ่ได้บรรยายหยังหลายเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆขอโทษขออภัยหลายๆที่บ่ได้บรรยาย
ลำดับต่อไปก็ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูป ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่สี่ ก็ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
จะนิมนต์ หลวงพ่อหลวงพี่ไปบังสกุลเนาะไปชักผ้าบังสกุลกัน เพื่อเป็น อุทิศส่วนกุศลให้พ่อทองคำ ให้พ่อทองคำใจศรีที่ได้ เสียชีวิต ละโลกนี้ไปเนาะละโลกนี้ไปแล้ว ลูกเต้าเหล่าหลานลูกเต้าเหล่าหลานได้คิด ทำบุญ ส่วนกุศลอุทิศส่วนกุศลไปให้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อประชุมเพลิงประชุมเพลิงกันมื้อนี้เนาะ กำลังชักพงชักผ้ากันอยู่ บรรดาญาติโยมมาหลายหลาย
ครับทางเจ้าภาพก็กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าทั้งสี่รูป ที่ได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่สี่ และกราบขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทั้งสี่ท่านในโอกาสนี้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หลวงพ่อพระธาตุภิกขุ และหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ ท่านให้ธรรมะเตือนใจเนื่องในงานศพว่า เราจะต้องแก่เป็นธรรมดา หนีจากการแก่ไปไม่พ้น เราจะต้องเจ็บไข้เป็นธรรมดา หนีจากความเจ็บไข้ไปไม่พ้น เราจะต้องตายเป็นธรรมดาหนีจากการตายไปไม่พ้น เราจะต้องพลัดพรากจากของรักเป็นธรรมดา เราหนีจากเรื่องนั้นไปไม่พ้น เราทำสิ่งใดไว้ เราต้องได้รับผลอันการเกิดจากการกระทำนั้น ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนที่เราทุกคนต้องพบ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ทุกครั้งที่เราไปร่วมงานศพ ควรได้รับความสงบและทำสังเวชข้อนี้เป็นเครื่องเตือนสะกิดใจไม่ให้ประมาทขาดสติ เพื่อจะได้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง เข้าทำนองเผาศพทั้งทีเผาผีในใจเสียด้วย หากทำได้อย่างนี้นอกจากได้บุญ คือจิตใจอันผ่องใส ยังได้กุศลคือความรู้ความเข้าใจความเฉลียวฉลาด เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของคุณพ่อทองคำใจศรีผู้วายชน ครั้งยังมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็น อนุสรณ์ให้กับลูกหลาน ตราบนานเท่านาน ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญ นางเฉลิมศรีศรีปัตตเนตร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ จากโรงเรียนบ้านเค็งตำบลกฤษณาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ ท่านให้เกียรติ เป็นผู้นำเรียนประวัติของผู้วายชนและก็ขับเสภาตามลำดับ ก็ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ผู้วายชนคือคุณพ่อทองคำใจศรี ก็จะขออนุญาตนำเรียนประวัติของ คุณพ่อทองคำใจศรีไว้แต่พอสังเขปในลำดับจากนี้ค่ะ ประวัติคุณพ่อทองคำใจศรี คุณพ่อท่านเกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2482 ที่บ้านอังกุล หมู่ 7 ตำบลใจดี อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นบุตรของพ่อทินแม่อ้วนใจศรี มีพี่น้องด้วยกัน 11 คนดังนี้ 1. นายทรใจศรีเสียชีวิต 2. น้อมรำลึกถึงพระคุณ คุณพ่อทองคำใจศรี
ร่มไม้ใหญ่ ในบ้าน ละสังขาร สิ้นสลาย ดับสูญสิ้นร่างกาย ขอ นี้ไป ให้มีเงา ความรัก ความผูกพัน ยังคงมั่นในใจเรา บุญคุณความดีเล่า คุณค่าเนามากมายมี รวมจิตมิตรน้อยใหญ่ เรียบเรียงร้อยถ้อยวจี รำลึกคุณความดีของพ่อนี้ นิจนิรันดร์ ร่มโพธิ์ทองของลูกล่มลงแล้ว จากลูกแก้วหลานรัก
จำอยู่ 11 นาที จำอยู่ 11 นาที
ทิ้งญาติมิตรอยู่หลังให้คร่ำครวญ
แค่นี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก่อน ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อน สบายดี อยู่ดีมีแฮงทุกคน
สุดหักใจ